ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ที่เคารพรุ่งเช้าวันนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่เรียกให้เรากระหม่อมมาเข้าเฝ้าตั้งแต่เช้าเสด็จพ่อมีธุระใดกับลูกภาณุหรือพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อมีธุระใดก็บอกกับลูกมาได้เลยลูกยินดีที่จะกระทำในสิ่งที่ถูกต้องมีสิ่งไหนที่ลูกยังกระทำผิดเสด็จพ่อจะลงโทษหรือแก้ไขหรือจะติติงตักเตือน หรือลูกได้กระทำความดีความชอบสิ่งไหนที่เสด็จพ่อพอพระทัยอยากจะ ตบรางวัลหรือจะส่งเสริมก็เสด็จพ่อรับสั่งมาได้เลยนะพระเจ้าค่ะ เด็จพ่อไม่คุยกับลูกตั้งหลายวันแล้วเด็จพ่อไม่สบายใจอะไรหรือไม่ใช่กับเด็จพ่อ ที่ทำไมเด็จพ่อไม่คุยกับลูกและลูกจะรู้ได้ไงว่าเด็จพ่อไม่สบายใจเรื่องใด เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ที่ทำไมเด็จพ่อไม่พูดพระเจ้าค่ะ พาม พาม พาม
และ และและคืนทิ้งเลยจะได้ปะ
ไอ้ไรอ่ะ
ใช่
มาโลกเหยียกใจไม่แรงอ่ะโลกตาม
เอ๊ะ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 รู้อะไรรู้อะไร
ว่าโลกตามใจไม่แรง
แล้วกูแรงกลางเป็นหมดเลยรูปมาเพราะกูว่ากลางกูจะแรงได้กูมาบนปลำลายไว้
เจ้าเมืองไรแต่แรงครั้งไม่เป็นไม่บัดซี่ก้นเนอะ
แรงกลางร้อยกูอยู่ปัดลุงอ่ะว่ามันต้องมาลุงเดี๋ยวกูมาบ้ามันกูไม่ปลาตะลิดกู
ดัดจริตไม่ใช่ปลาจริต
เออ
แรกไม่โตกแหละเคลื่อนแต่ละตึน ฮัดแรงครั้งก็มาไงตาคนเราเป็นผู้นำคนมันต้องมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลมองการให้มันไกลไกลไม่ใช่ใจตาสั้น เข้าใจไหมอ่ะภาษากลางมันต้องฮัดแรงต้องเรียนรู้ นี่เตือนว่าไม่ไม่เรียนรู้อะไรวันวันเตี๋ยวรอบกำเลยว่ามากำคลิปมาแต่น้อยอ่ะ
ก็ปลา
อืม เจ้าเมืองได้แต่ก็ปลากัดแล้ว
เดี๋ยวใจกูละ อ๋อมันจะปลื้มร้อย
จะไปได้มาแต่น้อยปลากัดแต่ละติเปแก่ตาย
เด็กร้อนมาไอ้บางนั่ง ไม่รู้ปลากัดเล่หรือ โบโบนู้ว่าตัวนี้ตุ่มได้เลยโลเออแล้วก็พัง ก็พังแน่นอนนี่ เราว่ากันก็พังมันต้องหนาเผื่อนนะใช่ไหม
เหตุใจที่ได้แพ้กันก็มั่ง
ไอ้ก็พังอะไรแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะบงก็ต้องหน มันห่างๆว่าตัวก็ปกติปนาน แปรจับได้ใกล้วังกูเตียนว่า
เตี๋ยวแปรกแปรกกับเตี๋ยวเล่นปลากัด เหนื่อยไตแล้วกับตึน วันวันไม่ทำไรหิวแต่ขวดปลากัดนั้นนะ
โอ้เลยก็ปลาแล้วกูไปได้ไก่จนอ่า แรงบ้าว่ารู้เลย
ทำไรเป็นเจ้าเมืองทำไรประชาชนมันก็รบมั่งที่ ตอนนี้ทำไรไม่เข้าเหลืองไม่เข้าเรา คนเราทำไรมันต้องมีเหตุผลเลยทำไรต้องให้เข้าเหลืองเข้าเรา
โบเก่งนกลงในก้าวเรา กูไปถอยเราก็เล่นปลากัดนี่ อ๋อมาบ้าม มาเกี่ยวไหม
ไม่ตายแต่เรื่องปะนั้นนกกรงมันกูไว้ล่วงนั่นแม้แต่แล้วว่างไปแล้ว เลี้ยงตั้งเป้ใจไอ้ไรป่าจ้าเตือนไม่อัดพืชเลย
เดี๋ยวใช้อ่ะ
แต่อย่านึกว่าต่อไปเมืองไทยเราหรือว่าประเทศดินแดนของกาชาติการนี้มันต้องไปสู่ระดับอาเซียน ใช่ไหมอะทีนี้โบรังมาเที่ยวเมืองไทยลุยเม็ดเตนแรกตะ โบรังมาเที่ยวลุยเม็ดแต่เตนแรกรังไม่เป็นแรกอังกฤษไม่เป็นแล้วทำพลือได้แรงอะเนาะ
เราไปเล่นร้อยกับมันละ อย่าพี่น้องเรานี่ บ้า
เตี๋ยวพรำอยู่ป่ะนั้น เดี๋ยวใจปากจ้อยไปต่อยเอารังไม่รู้ต่อยก็ใจ
หมอขอกูอ่ะคนเกี้ยวกูไม่ยอมเพราะกูคนรับรับไม่ไม่กบเลย
ใครออกแต่ละ
โบราณอ่ะนะ กูตามมามูลนิธิเจ้าตายไปต่างน้อยไปไปละน้อยกูอยู่ปากซอยแล้วนี่ กูตามมูลนิธิหลวงพ่อดินวัดหลวงพ่อดินไปต่างน้อยมันว่าห้าโล ยกมือไหว้กูตีหนึ่งห้าโลอ่ะ ปนในโจกูแท็กซี่ของไรบาทหัวบ้าน ตั้มในบัญชีกูเนี่ย เรายืนเอากันกาแล้วว่าโลปนในโจกู
เดี๋ยวเต้นกว้างเพี้ยนจะมาแรงไรอะ
กูเกลียดมันไม่ยอมละนิ่งกูเลยเวียน
มาอยู่ปะนั้นเดี๋ยวรบก็ตั้งเป้ใจกับไก่ รบได้เป็น เต้นโรไม้นี่เมืองใต้เรานี่ต่อไปคนใต้ต้องไม่ตีโย
ไหนไปน้อยอ่ะ
แต่แรกเมืองนี้แต่คนจีนต่างเมืองแล้วนี่ คนจีนก็หญิงรวยก็เปิบเราก็ทำมาหากิน กกทำมาหาเก็บก็ได้ห้าบาทก็จ่ายสองบาทก็เก็บสามบาทอ่าคนใต้เราได้ห้าหัวใจทริป มันลำบากนี่จนกินเล่ตะ มายกลุงเตะไปรอบเรื่นไปเลยยังสามบาททำเลยพอกล้ารอบก็เบียร์แม่เกี้ยรถไฟรอบเหลา เห็นไรจริงคนจีนก็รวยเปิดแต่เล่ตะ คนจีนก็ก้าวอยู่ในลาดแต่คนไทยอันนี้ขึ้นอยู่บนเขาแล้วว่างี้ คนจีนก็เปิดร้านทองแต่เล่นะ
จีนเปิดร้านโต้งก็ยังพอได้นะกันคนไทยไม่จำนำกันโปร่งเงินเลย อยู่แล้วคนไทยจำนำเลย
แล่งข้าวก้างอยู่ปะนั้น เตือนนั่นเดินทองไม่เลือ ตัดยางก็ไม่แก่อ้อมรอมรีบ
น้องใกล้กี่ยางไหนแกป้อมเรือแกมิ้นนู่นเนี่ย ป้อมบ้าอะไรเมียกูมเลยอยู่แล้ว แล้วมาบ้าไป
กวนใจแล้ว ไม่เรียนโรไร
แล้วรู้แรงได้ภาษาจีนแต่เต็มมาโบรู้แรงได้
หรือแรงไม่ได้อาจารย์ภาษาจีนจะเรียนมาแล้ว
รู้นี่
เฮ้
ในภาษาจีนรู้แรงได้แม่ก็อยากให้ได้แม่
แม่นี่หมามา
อ่า พอ
พรเตีย
กะโหลกก็ไม่รุ่ง
เดี๋ยวไม่ชุ่งพลือลาวะ
กันบอมทีอะล่ะ โหลกรุ่งแต่นก็ยัง อ๋อรุ่งแต่ยาวนึก บ้าแล้วเลย
ไม่ใช่ว่าปอนตัวเตียแต่เขาเรียกอาเตียนี่เข้าใจไหมอะปอนเตีย
อ๋อบอลเดีย
เออ
ไอ้ตึงโป
โปนี่กง
ขยะมันกอบ
ไอ้กูไม่ชอบเลยวะ เดี๋ยวใจกันไปออกคืองางเลยจ้อนี่เถิน แลกอยากแล้วคนพาดนิ้วคลานบาเนี่ย ไม่เรียนโรยไรไม่ศึกษาไรวันวันมาไหม ตัวละตัดยังเครื่องนึงก็ยิงปนเลวไว้พอได้เล่นั่งมังเล่ข้าวมัง ใครรู้จักการเสด็จแม่ยิงทีวีพอมึงกันแหละ แล้วไปยิงทำไมโทรทัศน์อ่ะ คนเราเนี่ยมามีเงินทองมากก็มักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าสิ่งของคนที่ทำลายข้าวของกระหม่อมไม่ชอบ ยิ่งดีเป็นผู้นำของประชาชนที่มาทำลายข้าวของแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ไม่ผ่าน นี่เป็นเสด็จพ่อทำไมต้องไปยิงทีวีด้วยไอ้ท่านยิงจะใช้ตัวตัดเครื่องนึง
กูเกลียดกรรมการโอลิมปิก
ใช่อ่ะ
จอยแก้วอย่างนั้น จอแต่โอ่ง จริงรอจากกล่าวที่ร้องกันไม่นอนกู ว่าว่าแหละแก้วต่อย เม็ดกะแควไปรอในหลังกล่าว จอแต่โอ่งเว้นอยู่เพ่ ปล่อยแก้วต่อยก็ไม่ให้กันแน่ก็ว่าไม่ไม่ไม่ตรงพาเขาก็ ก็เราต่อยตายเลยกันแน่ไม่ขึ้นนักมวยพอนักมวยจีนนู่นแหลนจุนก็ให้กันแน่ จอไอ้บุกันจอ
ก็ไอ้นักมวยจีนนั่นที่ได้คะแนน
เจอไรตีแก้งกับไอ้แก้วตีต่อยกับไอ้แก้วมันให้ได้ขี้ไก่หมินนั่น
ก็เอ็มเจอนั่น
อย่าไปโต้กูเปล่าคนจีนเปล่า
เดี๋ยวบาไปออกในโจ้
เกลียดกูยิงตัวตัดปังกับกูบาบา
เดี๋ยวโกรธกรรมการมวยเลยไปยิงตัวทัศน์แต่มันนี่โตกเออ
ไม่โต้กับมันนี่ปังเออ อ๋อแรงยา เต็มปังเม็ดหลวมโต้กันนะ
เสียงอยู่ปะนั้น ตัวละตัดก็ไหวเล่นั่งไหวเล่ข้าวแล้วไปยิงเสียต่ำเลยก็ไม่รอ
วายลำร้อยวายเปลืองวายแต่โอง มารู้กว้าวดังวันทีวีอันหนังเล่บ้าดังวัน จอบนักหน้าใจนั่งเรื่องไรมาแล้วก็แล่ปี จริงแล่ได้จริง นั่งเล่ทีวีแล้วก็อินไอ้ปอนนางเอกทุกตัวโกงตบแล้วเมียเราก็รำกูจัด โยมนางเอกนู่นน่ะ เก่งแต่ชอบนักหน้าเวลานางเอกทุกตบแล้วก็ร้องวันก่อนกูปลาเราตุกตุกแล้วของลุยไม้มันวัวเลยเต็มเลยนะ อ๋อ นี่เอากูไม่กลัวปะนี่
เดี๋ยวใจอะก็แหล่นั่งเลยเต้นโกรธไรอะ
มาไม่แล่ได้ทั้งวันไอ้พอตาพื้นตัวมันโป้มึงไม่หรอ อ่ะ เทหนังกว้าวอยู่ ทิมเครื่องกากาก็ตุ่มมานานแล้วมาเลยนั่งงั้นแหละ หันว่างั้นเหลืองั้นติดปากถึงวันจบไปเลยว่างกูแบบกันเลยกู
เรื่องอะไรแต่ละ
ไอ้ติดลูกว้าวอยู่กลางคืนนั่นเรื่องอะไรติก็ตรนกุ้งเนี่ยหน้าแต่ตั้งแต่ตรนอย่างนั้นเดียวมัน
ไอ้ไรอะ
จริงนั่ง
หนุ่มเกี่ยวอะไรกับจอนคุงไหม
เกลียดบ้า กลางคืนมามาจะนอนไหน เราพอจบตะเก็ดเก้าก็ร้องไห้ตอนนั้น พอจบตะเก็ดเก้าแล้วกูนอนว่าได้ทำไรรู้ได้จ้ามั่งมาไหม เราว่าจบตะเก็ดเก้าแล้วได้ตึงตึงว้าวมั่งไหม เมียก็ไม่เก๋เก๋เก๋ เปล่าหรือกูเกลียด หนังกว้าวนั่งอยู่แล้วเราเหยียกอีตายแล้วกูเอ้ยก็ไม่ก้าวมา เรา ตำหอบก็ไม่มาแล้วเต็มเปรตบ้า โอ้พอนั่งจบตีรีบกลึงกว่าได้นอนแล้วตัวเดียวได้นอนแล้วประเด็นได้เจ็ดสี่ตัวละ มึงนั่งกว่าอะไรก็ลงก้าวแม่มึงมา เวลาแม่มึงเอาย่นติ้มมากตึงย่นติ้มมือก็ลงก้าวมา อ่ะบ้าเลย ยิงเนียนกับกู
กูเจอไม่ลาว
เจอไม่ละกูยิงลาว ลูกรุ่นอย่างเลยกูร้อยลูกรุ่นกูรับที่มาบาท ตัวตัดมึงเครื่องอะไรบัน
เดี๋ยวแปลกแปลกอยู่ปานนั้นไอ้เติ้ลนี่ไม่ได้จ่าเริญอยู่พอไรหรอกพอเมื่อควรจะแล้ว แล้วเสด็จพ่อเรียกผมมานี่มีธุระอะไรรู้จะกระเด็จพ่อ
แล้วใจไม่แรงอ่ะรู้ว่าลูกตาม
แล้วก็ตามพ่อหนู
แล้วกูแรงกลางไม่ได้รู้รู้อะไรรู้แรงเดียวตี
บาดแรงกลางก็ไม่เป็นเพื่อนนี่ เสด็จแม่ไปเจ้าค่ะ เสด็จพ่อมีธุระอะไรรู้จะกระเด็จแม่ คือปันเดโลกว่าปอมังอีตุราแต่แหล่งครั้งไม่เป็นให้แม่ช่วยแหล่งแตน
มันก็ผลประจวบอย่าแต่ไรตีกัน บ่าว